หามื้อหาวันได้กะน้องสิมาอยู่บ่น้องโพดนะ
มาอยู่ มา
เมียก็มาบ่
เมียบ่ได้มาท้องใหญ่แล้ว
พนันก็ให้แต่น้องโพดมาเนาะแล้วก็น้องผู้อยู่บ้านก็ส่งข่าว
ก็บอกเพิ่นอยู่เพิ่นโทรถามเมื่อคืนว่า
ไผ
น้องเพิ่นว่าขึ้นเฮือนมื้อใดบอกน้องในเด้อ
ก็ให้มาก่อนแล้วอ่ะก็สมมุติว่าขึ้นมื้ออื่นต้องให้มามื้อนี้
เลย
พอมาซอยอะไรกันเนาะ แล้วก็สำคัญ กะ เพิ่นสิว่าจังใดก็อย่าผู้มีพระคุณกับเฮาหรือพ่อแหละน้องเอ้ยพ่อเลี้ยงเนาะ
เลย
เพิ่นนั้น เฮ็ดจังใดเพิ่นก็เป็นคนที่มีพระคุณเลี้ยงเฮามาจนใหญ่ ถึงเพิ่นบ่แม่นพ่อแท้ๆก็ซ้ำพ่อแท้ๆถึงบางครั้งบางคราวเพิ่นไปก็ไปหาเพิ่นเด้อ
เลย
เอ้ยบ่ให้ปะอันนี้นะไปหาเพิ่นเพิ่นมาได้ก็ให้เพิ่นมา เพิ่นมาบ่ได้ก็เฮาได้ไปหาเพิ่นเด้เพิ่นบ่มาก็สุดแล้วแต่เพิ่น ฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่ไส
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮู้ ก็ฮู้ตั้งแต่เพิ่นนี่ไปทำเบ็ดอันฮู้อยู่แต่คู่มื้อนี่คือว่ามิด
อ๋อฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ฝนมาแล้วโห เนี่ยนะ งูบ่
ไปเอามานั่นเลย งูบ่งูอยู่แถวนี้บ่น้องแต๋วก่อน
โอ้ยเห็นสองสามเทื่อเลย เห็นเจ้าซับอันเห็นเจ้าเคี้ยๆกินดอกงูนะ
ว่าจะว่ามันซ่อนอยู่แถวนั้น
พอยันอยู่แล้วก็สอบปูนนี่ เนาะโอ้ยสบายดีฝนตกสิไปหาหน่อไม้บ่
เขาก็จะไปขุดเบิ่งนั่นอันนะ
พูดยัง
นี่ก็จะว่าเคยว่าเห็นเบี้ยอันนี้ เบี้ยมาไงก็อันนี้หมักไฟเนาะ
มีหมักไฟ
หรือว่าแม่นน่ะ
มันแมนอยู่บ่แต่เห็นต่อตาเองนะ
ไป เข้าไปดีไหนนี่เด้เนาะนี่
เนี่ยไปจังไดเห็นน่ะ
โอ้ยฝนสิตกมันบ่นั่นหรอก บ่ตอดหรอก นี่ได้จะว่าแม่นบ่
แมนอยู่บ่บ่ตรงนี้
ฮะ เอาใบมันคือกันอยู่ซะ
แต่ลองคุยไปยันหามันโป่งขึ้นมาก็มี
แค่นั้นแหละว่าเบิ่งเด้อ มันก็
อ่ะเนาะวันนี้ก็ยังอยู่เฮือนของน้องแตวให้พี่น้องฝนก็สิมาเพราะฝนบะนี่
หมกไฟหวานเด้นี่เพิ่นเรา เจ้าของเราบอก
ขายที่แต่บ่ขายต้นของไฟบ่แล้วนะ
เอ้า คือบัวลงอ่ะ
ขายแต่ที่ได้บ่ต้นของไฟบ่ได้ขายได้แล้วปะ
แม่น กินนำกันเหรอวะ
กินน้ำกัน <laughs> เราบอกก่อนชื่อแล้วอะ
หมกไฟหวานได้เหรอวะ
แม่นอยู่บ่ เอาไหม
จังหวะ
เอาเมื่อปลูก
คอยเบิ่งใบมันน่ะคือกันอยู่ได้
ไปกันว่า
แล้วสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันแม่นหรือบ่แม่นบาดนี้
เอาไว้ พยายามมันเกิดน้ำหักมันจะ ต้อยน้องแต้วเบิ่งเลยเนาะ
สิฮู้ว่าล่ะก็
น้องแต้วเขาสิเชี่ยวชาญเกี่ยวกับต้นไม้เลย จะมือปลูกไว้สวนบ่ โอ้ยบ่จะขุดเดี๋ยวบ่รอดหรอก
บ่ มันหากมันดีได้นี่นะ
หางมันดีบ่
เนาะ หากกัน
โอ้
นี่
โอเคใช้น้ำพร้อมถุงยางนะถุงยางต้นของไฟน่ะคืออยู่
แม่นบ่แม่นบ่
เอามาปลูกเบิ่ง
เออมันมีหากอยู่มันปลูกก็ติดแล้วทำไม
จังว่าแล้วจังว่าเจ้าว่าเบิ่งว่าเจ้าว่าแมนอยู่บ่เอ้ยว่าเยี่ยมขึ้นน้ำหากมันได้
มันแม่นหากหมักไฟอยู่บ่นี่
แมนอยู่บ่แต๋ว
เนาะ หากหมักไฟมันดำบ่อย
แท็กมึงดูแต่ไว้แล้วนะ
อันคืออยู่ไหน
กูคือ
ฮะ
ฮะ
คอยเบิ่งแล้วก็ว่าแม่นแต่น่ะใบมันคืออยู่ไหน
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่นหันมันเดิมเดิม
อืม
แม่น
มันเดือมๆ
แม่น
แต่ว่าหากมันเนาะหากมันน่ะมันไปตามหากมันน่ะ
อย่าทางปง เจ้าต้องขุดขี้ดินชะน้ำพร้อม
แม่นน่ะคอยขุดเบิ่งว่ามัน
มาถุงยางน่ะแต่ถุงยางหันได้บ่ให้อายสิ
ถ้ามันสิติดอยู่บ่บัดนี้พอ
เจ้าเอาน้อยโพดเนาะ
ซับนี่มันน่ะ
หากมันนะ
น้อย
มาลองเบิ่งเอาสมมุติว่าน้องแตว
มันน่ะมันสิแม่นอยู่บ่ข้อยบ่มั่นใจเลยครับ
แม่นเยอะ
ฮะ
แม่นเยอะ
คือบ่
เลย
ไฟบานเนาะมันต้อง
หายากก็ได้ที่นี่นะค่อยหวานนะ
หายากในบ้านเฮานี่ก็บ่ไปดงนี่บ่ได้นั่นเนาะ
แม่น
ตัวนี้บ่มี
ตัวนั้นมันยังให้หากมันโป่งอยู่ตัวนั้น
ถ้าฝนตกแห้งๆนี่ผ้าอยู่บ่แตวนี่
มันหัว
ฮะ ผ้าบ่
มันนั่นล่มมันนั่นพระ
อ๋อ
มันหัวบนกลาง
มา
มันเสมอแล้วน้ำมันบ่ไหล
<laughs> สร้าง
ใช่
นี่
ตัวใด
ทีมงานร่วมแห้งร่วมใจ
โอ้ สร้างทีมงานเนาะ
สร้างทีมงานมันสร้างเฮ็ดเนาะ
เงินนั่งแหละ
เป็นหลังแรกเจ้าเลย
กินแล้วแหละ
หลังแรกของทีมงานลงมือกันเองเนี่ยนี่
ป่งมันจะได้กินนั่นดีๆขึ้นอีกได้เนาะ
เลย
ยันแต่มันขึ้นสูงน่ะยันมันหักลงมาใส่หลังคาเฮือนนะมันขึ้นสูง
บ่ทันสูงชอบเฮามากิน
แม่น่ะยอดมันน่ะกินกับป่นน่ะแซ่บได้ เนาะ
คนแกงหน่อไม้
ทาง FC เพิ่นยังนั่นอยู่มีดก็ระวังนั่นนี่เอาไว้ข้างนอกก่อน นี่แต่ว่าตัวเองถือไพ่โต้ ว่าแต่ความปลอดภัยอันนายเอามีดออกมาไว้ให้ซะอันให้โจรบาดนี่
นี่
มีอาวุธไว้ให้เตรียมไว้เขาเลย เก็บไว้บ่ได้บ่ถั่วเที่ยว
เลย
เอาอย่างนั้นปิด
ใส่ทางไว้
จะทางไว้
เลย
อ๋อ ถ้าอยู่ทางลายเนาะ
เลย อันนี้นี่ของลินลูก
ปะโตไปกระถางหนึ่งด้วยของดินกับโพดโพ
ของลิน มีเกิบมีกระเป๋า
อืม
มีครบสุด
ปอนังเว้ยนี่ หืม
กระเป๋าเก่า
ปอนักแท้นี่เงินหลายบ่นี่ พายเจ็บคุยสิเจ็บบ้าแท้
บ่มี
ใช่นั่นยังเฉยนะ
มีอยู่
โอ้มีเงินอยู่อ่ะบ่มี
หอดอยู่ว่า10,000
นักแท้กระเป๋าอันนี้
นักมันเป็นเลดเป็น
อืม
อันนี้เกียมสิขึ้นเฮือน
ยังนะ
มีพระ มีพระ เจ้าเกียมมาแต่ไทยให้
โอ้งามแท้ เป็นกี่บ่
พระเจ้าอยู่หัว
เป็นกี่บ่น้อง
เห็นบ่
กี่พระกี่ใส่สอยบ่ งามเนาะ
งาม
เป็นพระเจ้าหลวงหัว
พระเจ้าอยู่หัว
นั่นเดียน เจะให้ถ้าน้องพิงมาเจ้าจะให้น้องพิงเห็นเด้อเดียนนี่
มัก
มักขนาด เพราะว่าเดียนนี่เพิ่นคิดว่าสิเอาไปหยอดในห้างอะเด้หยอดของดินมา เพิ่นคิดว่านั่น
เลย
แต่ว่าบางคนละเดียนบาดนี่
มีแต่อันนี้แล้วเขาเจ้าเกียมไว้ให้
ยังนะ สินี่
บ่น้ำหอมบ่
ถือว่าสินี่ล่ะ
อ๋อเขาบ่เล่นเขาบ่เล่นชะนี
บ่ได้เห็นบ่ ยังขอโทษ FC เนาะที่เอสนียังรักกูลงกูเพียง <laughs> ลงเข้ามาบนบ่อยออกไปใช้เด้อนะ ยังอย่างนั้นนะ
อันนี้พอเพิ่นฝากมาให้เงินให้ตอนนั้นแหละ
อืม อ่ะเนาะ
เก่าเขาใหม่เขา เก็บเครื่องไว้แล้วก็ดี
เออดีแหละเก็บไปเป็นระบบระเบียบ ถ้วยบวงแฟบ ป้าโต
น้ำยา เยี่ยมไว้เรียบร้อย
อย่าทุเขียวบ่นั่นนะ บ่นะ น้ำยายัง
บ่น้ำยาทูพื้น
โอ้น้ำไปน้ำยาถูเขียว
เยี่ยมไว้เยี่ยมไว้ อันห้องนี้น้องซื้อไว้แล้ว
อืม
มีแต่เกียมของกินซื่อๆกับน้ำดื่มนิดหน่อย
อืม ก็บ่มีหยังหลายมื้ออันขึ้นบ้านก็มีแต่ซื้อแนวกินเนาะซื้อเกี่ยวกับว่าเฮาสิ้นหมู มาไว้ลาบ
เอาที่สีนก็พอแล้วข้าวปุ้นบ่เอาข้าวปุ้นมันสิวุ่นวายอนาคตเฮาสิวุ่นวาย
เขาสิเคยได้ยินนี่ได้
บ่
โอ้ย อันนี้ถ้าเอากระปุ้นนี่อนาคตวุ่นวาย
วุ่นวายแน่นอน
วุ่นวายแน่นอน
เพราะมันเป็นสินมันเป็นเส้นมันอัน
บ่เป็นหยัง ถ้าการขึ้นบ้านนะถ้าว่าเฮ้ยอันแบบคนตายพุ่นเพิ่นบ่ให้เอามาของยังใช่แล้วนะ
ของผักกะแยง
ของพักแยง
เลย
โอ้ยไปแยงเสียของคักแท้
รวมมิตร ฮู้บ่แต่มื้อใด
เต็ม
หนาวบ่ได้
เต็มมือเลย
<laughs> ตั้งแต่ว่าเตียงซื้อให้กับเอื้อยซื้อให้นะ
อะโก้ บ่ได้ใช่
บ่ได้ใส่นะ
เอ้ยมาเฮ็ดเอ้ยตำบักทั่วว่ามีอันผักเทียมเอ้ยก็ซื้อมามื้อน่ะมาเห็นเนาะอยู่ในของผู้
ดูในกล่องนี่แล้ว
หมดบ่สี
ยังอยู่
ไปทานั่นเด้อไปทากำแพง
เลย
ทาทางหน้านะ สีฟ้าเบิดบ่
สีฟ้าบ่ฟ้าคือยังอยู่
พอดีแล้วทาทางหน้าทาเสาค่ะน้องเอ้ย
เลย
ไปทาเสา
เล็กสมุดมันก็
สีขาว สีห้องพื้นก็ยังสีขาวแท้ก็ยังคือว่าไม่สร้างเนาะว่าย่างอยู่นี่
ยังอยู่
สีขาวแท้ตัวนี้ ทาเอิ้นไปทาหัวบัว
ตัวนี้
ขาวห้องพื้นตัวนี้
อ๋อตัวนี้ของถึงว่า
จะไปทาสมกันได้ <laughs> สีขาวห้องพื้นนั่นสีขาวแท้
เก็บก่อน
เก็บไว้
เดี๋ยวเห็ดได้เวลาดุนี้ ลูกอยู่ให้ได้เห็ดบ่ได้
เมื่อกระเบื่อยแล้วกินนี่ เมื่อได้กองกระดาษใกล้ซ้ำหลังไฟนี่ ตอนนี้ว่าขอโทษพี่น้องแต่ละบ้านเนาะเห็นกับเจ้าแซ่ลงมีแต่ไฟใหม่ เพราะว่าจะเป็นอย่างปีนี้ไฟใหม่บ้านได้ ยังแตวนี่แปลงตัวนี่ แปลงทุกเขียวไว้นะ
ซื้อมายังบ่ทันได้ใส่
<laughs>
ว้า คัดผิวได้อยู่เด้
โห กัดผิวดูโหแห้งได้ทาผิว
ได้อยู่
เนาะ
ยังบ่ทันได้ใส่
หามือหาวันได้กะน้องสิมาอยู่บ่น้องโพดนะ
มาอยู่ มา
เมียก็มาบ่
เมียบ่ได้มาท้องใหญ่แล้ว
พนันก็ให้แต่น้องโพดมาเนาะกับน้องผู้อยู่บ้านก็ส่งข่าว
ก็บอกเพิ่นอยู่เพิ่นโทรถามเมื่อคืนว่า
ไผ
น้องเพิ่นว่าขึ้นเฮือนมื้อใดบอกน้องแหน่เด้อ
ก็ให้มาก่อนแล้วอ่ะก็สมมุติว่าขึ้นมื้ออื่นต้องให้มามื้อนี้
เลย
พอมาซอยอะไรกันเนาะ แต่ว่าให้เจ้าหาน้ำคู่ว่าอีกเทื่อนึง
เลย
เพราะว่าที่เอื้อยหามากอะให้ทางป้าเพิ่นบอกแล้วเพราะว่าป้าเพิ่นก็เป็นเมียลุง เอื้อยของบ่าวทองเมนี่ แล้วก็บอกว่าเราให้ซำนี้ซำนี้เนาะแต่ว่าเจ้าบ่คักก็ให้ทางเพิ่นหาให้อีกเทื่อนึง
เลย
แล้วสำคัญ ก็ เพิ่นสิว่าจังใดก็อย่าผู้มีพระคุณกับเฮาหรือพ่อแหละน้องเอ้ยพ่อเลี้ยงเนาะ
เลย
เพิ่นนั่น เฮ็ดจังใดเพิ่นก็เป็นคนที่มีพระคุณเลี้ยงเฮามาจนใหญ่ ถึงเพิ่นบ่แม่นพ่อแท้ๆก็ซ้ำพ่อแท้ๆถึงบางครั้งบางคราวเพิ่นไปก็ไปหาเพิ่นเด้อ
เลย
เอ้ยบ่ให้ปะนี่นะไปหาเพิ่นเพิ่นมาได้ก็ให้เพิ่นมา เพิ่นมาบ่ได้ก็เฮาได้ไปหาเพิ่นเด้เพิ่นบ่มาก็สุดแล้วแต่เพิ่น ฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่ไส
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮู้ ก็ฮู้ตั้งแต่เพิ่นนี่ไปทำเบ็ดอันฮู้อยู่แต่คุมื้อนี่คือว่ามิด ถามผู้ใดก็คือว่าบ่ฮู้
แต่ว่าอยู่หน้าหันไปแล้วบ่บ่ได้อยู่แล้วบ่
เฮาไปแต่เทื่อเดียวหั่นเลยบ่ได้ไปเลย
ที่ไปตากก็น้ำฝนนั่นบ่
แม่ ก็ท้าให้น้องมาพุ่นแหละเฮาไปผู้เดียวเฮาก็ย้าน
ไปน้องเอ้ย จังไรก็ย่าเนาะตัวนี้
เลย
ไปมาโฮมพี่ เพราะว่า FC เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาหลายอยู่ให้พี่น้องเอ้ยจังไดบ่ให้น้องแต๋วลืมเด้อเพิ่นน่ะ ถึงเพิ่นสิหนีป้าเฮาก็ย่าที่ว่าที่เพิ่นอ่านมาเพิ่นเป็นคนที่เบิ่งเฮา แต่ว่าเพิ่นอยาก จังไดก็ อดเอาแหละเฮาเว้าเดี๋ยวเฮาบาปกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทั้งไงทั้งยาวให้พี่น้องเอ้ย เนาะ
เฮาบ่ปะบ่ถิ้มมีแต่ว่าเฮาไปบ่ฮอดเพิ่นซื่อๆคันเพิ่นมาเฮาก็เอาพอเฮา
บ่ปะแล้วเพิ่นอยาก
ให้เพิ่นอยู่นำ
พอเพิ่นมาก็ว่าแหละ
คันเพิ่นบ่มาก็กระตูบหั้นแหละสิไปปลูกบนเรือนเก่าให้เพิ่นอยู่
เพิ่นสิเอาอยู่บ่
ก็ยังบ่ทันรู้
ถามเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นเอาก็มอบตัวนี้ให้เพิ่นถ้าเพิ่นบ่มาอยู่นำก็
โดย
เป็นเพื่อนคุณซานแล้ว
กระตูบเฮาก็สิให้เพิ่นเตียงสะเตียงสี่อันเฮาก็สิเอาไว้อันหนึง
ก็ ให้เราสาม
ให้น้องเรียนพอให้พอสาม
ดีแหละเนาะ พอ FC เพิ่นก็ว่าสบุญเอ้ยบอกน้องสาว ในเด้อเพิ่นน่ะเย็นนะจังใดก็อยากให้ มาร่วมงาน
เออ
ให้พอจังใดเพิ่นก็เป็นคนที่มีพระคุณกับเฮา เพิ่นบ่แม่นพ่อเฮาแท้ๆแต่ว่าเพิ่นก็เคยเบิ่งเฮาเนาะตอนที่ว่าเฮาทุกข์ยาก
เพิ่นเลี้ยงเฮาแต่ยังน้อย
ตอนเจ้าลำบากอะแหละตอนที่ว่าเจ้าลำบากหนีมาแต่ กูอดีตแหละบ่อยากเว้าเนาะก็
อืม
พอได้เพิ่นนี่แหละ อยู่นำเพิ่น เลย ก็เคยได้แม่เฒ่าที่เพิ่นเสียไปแม่เฒ่าอันหน้านี่ เพิ่นก็บ่ได้แม่นเป็นแม่เฒ่าเอื้อยแท้ๆเลย
เลย
ข้าวน้อยนี่เอื้อยอยากกินขนมเพิ่นก็บ่ให้กินเพิ่นให้แต่หลานแท้ๆเพิ่นกิน
อืม
แต่ว่าเอื้อย จำได้แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเบิ่งแม่เอื้อยใหญ่มาถ้าบ่มีเพิ่นนี่แม่เอื้อยก็จักสิอยู่จังไดเพราะว่า แม่ของเอื้อยนี่แม่เฒ่าแท้ๆนี่เพิ่นเสียปะแม่ของเอื้อยนี่ตั้งแต่แม่น้อยๆ แต่พอเฒ่าไปเอาแม่เฒ่าหน้า
อืม
และแม่เฒ่าหน้านี่เป็นคนที่ว่าบ่มักลูกเลี้ยงอยู่แล้ว
เออบ่มักเด็กน้อย
บ่มักลูกเลี้ยงแต่บัดนี้แม่เอื้อยใหญ่เป็นสาวมาบัดได้มีครอบครัวได้เอื้อยมาบัดนี้เอื้อยก็จำความได้เพิ่นนี่ ว่าง่ายเพิ่นแพงแต่หลานในเฮือนแต่หลานนอกสมรสนี่เพิ่นบ่แพง <laughs> แต่ว่าเอื้อยจำได้แต่ว่านั่นอะไรก็ย่า ขอเฮาเฮ็ดดี
เลย
พอเฮามีแหละ มีแต่คนนับยะ ไปสิว่าเฮาจังไดก็ บ่ เฮาแม่นอยู่เฮาเฮ็ดคืองูแต่เฮาบ่ได้แม่นงูเฮาบ่ได้โง่นะเฮาเฮ็ดมันความปลอดภัยของเฮาแต่เฮาเฮ็ดมันอิหยังเพิ่นว่า คนที่ว่าเฮาโง่ก็อย่าแต่เฮาเฮ็ด แบบนี้มันดีกับเฮาอยู่แล้วแต่คนที่เฮ็ดบ่ดีแล้วเขาคิดอายเองเนาะ
เลย
เอาอีดีแต๋วเอ้ย
ก็เคยได้ยินอยู่เขาเจ้าว่า เนี่ย กบตายย้อนปากคันคากตายย้อนเกียดบ่
เออ
เคยได้ยินอยู่
ท่านแหละ คนเฮานี่มีแต่ว่าเก่งอวดฉลาดอวดเว้าอวดหยัง แต่สิตายยังคำเว้าแต่เฮาเฮ็ดคือเฮาเป็นคนโง่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้โง่เสมอไปแนวเฮาตอบโต้เฮาจังตอบโต้
เลย
เนาะ
เลย
แหละอะไรของมื้อนี่แม่เฒ่าที่เอ้ยว่านี่ ที่ผ่านมาเนาะเอ้ยก็ได้ไปไทยไปหยังมาซื้อได้อยู่ได้กินซื้อสินซื้อหยังให้ ข้าวนึ่งให้กินอีกบัดนี้นะไปฮอดยังบ่ได้หายังบ่ได้เฮ็ดหยังหาได้อยู่ได้กินให้เอ้ยก่อนแล้ว
อืม
กินข้าวบ่ลูกกินข้าวบ่ละวะ บัดร้านในเฮือนหั่นว่าขอโทษ ร้านผู้เพิ่นแพงนะ บ่ได้กินหยังนำ
อืม
แต่สุดท้ายมาแพงร้านอันนอกใส่พี่ เอาจังไดบัดนี้เพราะว่า เพิ่นว่ามือหลังมือกับหน้ามือมันบ่คือกัน แต่เฮาเฮ็ดดีมันก็ได้ดีแต่เอ้ยอย่าเจ้าคิดไปซั่นแหละ
เลย
คือนี่แหละเฮือนซานของเจ้านี่ ไผสิว่าจังไดก็อย่าแต่เอ้ยว่างามเฮือนเจ้านี่ เบิ่งแหละ
สะอาดแต่ก็งามสะอาดแต่ก็เฮ็ดด้วยใจ
ซ่า
เขาภูมิใจนะเอ้ย
เพิ่นว่า เฮือนเจ้านี่ ลาดซ่ากว่าหมู่
สะอาดกว่าหมู่แต่ก็งามกว่าหมู่
แม่น เพราะว่าเฮือนเจ้านี่ตั้ง หลังเฮือนน้องน้ำฝนเนาะแล้วก็ต่อมาเฮือนแม่น้องหนิง
เลย
แม่นบ่วะ เฮือนแม่น้องหนิงตั้งก่อนน้องแต๋ววะหรือว่าตั้ง
ก่อนก่อนบ่
จำบ่ได้เลยเอ้ยก็เพราะว่าสามหลังนี่
ของเฮาคือนำลัง
สามหลังนี่สิตั้งพร้อมกัน
อ๋อ ของเฮานี่คือสีน้ำลัง
ต้องถามมาต้องมีอีกคนหนึ่ง แล้วก็ถาม FC เนาะ FC เพิ่นสิฮู้กว่าเพราะว่าเอื้อยสมองใช่สมองลายเอื้อยเพราะว่าเอื้อยเคยรายงานตัวตลอดว่าระหว่างสามหลังนี่ไผสิขึ้นบ้านก่อนเด้
โหกว่าเฮา เลย
สุดท้าย ก็ เฮือนน้องน้ำฝนขึ้นก่อนเนาะแล้วก็ต่อมาเฮือนแม่น้องหนิง เฮือนแม่น้องหนิงก็จะเป็นเฮือนเจ้าบาทนี่ เฮือนเจ้าสามหลังนี่ กะถึงว่าบ่ได้ซ่าได้ที่ผ่านมาเอ้ยเฮ็ดเฮือนกับบางทีก็เป็นปีสองปีก็มี
อันนี้ไหวอยู่
เนาะหรือว่านี่ทั้งพระผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้หรือว่าได้ครบสมบูรณ์น้องเอ้ย หรือว่าดีเนาะ ประตูบ่ตัง ว่าง่ายๆกะบ่น้อยหน้าภายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามแล้ว
หัวแค่ ลักปูนเนาะมีกำแพงมีน้ำมีในมีไฟ
มีครบหมดเลย
มีครบเบิด แต่ก็เรื่องอันไฟฟ้าเนาะ FC เพิ่นบอกว่าอยากให้สบุญ ไอ้ดำเนินการอยากให้ทางอันนาสร้างไฟมาเดินไฟให้น้องแต๋วอันนี้หันสิมอบให้ทางบอดี้เนาะเพราะว่าเพิ่นมาทางบอดี้
แม่
บอดี้ได้จ่ายเงินเพิ่นได้ต้องให้บอดี้เป็นคนคุยเพิ่นพี่น้องก็ต้องสบุญบ่ฮู้เพิ่นซ้ำว่าเป็นไผ ต้องรอบอดี้มาแล้วก็เรื่องตรงตัวตรงเตอไฟ ยังบ่ได้อยู่เนาะตรงเตอก็
ยังอยู่
ตรงเตอไฟนี่ก็ต้องบอดี้เป็นคนจัดการตัวนี้
แม่
เพราะว่ามัน คนละ นั่นกันพ่อแม่พี่น้องเลย ทางบอดี้คุยแต่ช่างสบุญไปคุยมันกับบ่เข้ากันเพราะว่างานรับผิดชอบของไผของมันเนาะ พอบอดี้ได้จ่ายเงินไปเบิดแล้วเนาะ
เลย
นะไม่ต้องมากันเท่าขึ้นก่อนก็ได้ฟืนไฟนะเอาใช้ไฟตะเกียงเอา <laughs> เนาะ
เป็นแสงมีอยู่
ใช้ไฟตะเกียงเอาก่อนก็ได้
เลย
แล้วแน่นหนาซ้ำนี่นะน้องเอ้ยบาทนี่ งามแล้วบาทนี่ เนาะ แล้วแม่สร้างมันสิลงมือมาแล้วใส่หัวบัวนี่
จัก
พักผ่อนกันบ่
เพิ่นว่าพักผ่อนก่อนมื้ออื่น
วันไหนนี่ก็เบิ่งเนาะลายคักอีดีเฮ้ยพี่น้องเลย
ลายทั้งไฟ
ลายถ้วยคืองูมันป่องเจ้า เจ้าของเลือกเอง
ว่าจังบ่คือหมู่งามแล้ว งามบ่คือหมู่
เด็ดบ่คือมือรถ
เออ
คนก็ยังบ่คือหมู่
<laughs> ยังแลอยู่บ่
<laughs> ว้าบ่ได้หรอกแค่นี้ไผสิบ่ได้เนาะ
เออยังว่าแล
ก็ซ้ำกันกับเอื้อยเดี๋ยวนี้ โอ้ยสิบ่จะว่าเจ็บเนาะ ทางเบาทางมีเพิ่นเอาแหวนมาสิได้มาให้เมียรถมาชบใส่มือ
อืม
แหวนเงินได้นี่นะ
ไปมื้อนั้นว่าสิซื้อต่างอยู่30 35บ่
อีหยัง
ต่าง
ตั้ง
เลย
น่ะตั้งน้ำหูเอื้อยนี่ใส่มาตั้งแต่เอื้อยเป็นสาว
โอ้ต้น
ทนขนาด
อืม
ตั้งแต่เอื้อยยังไม่ได้อยู่กับบ่าวทองมีได้ตั้งคู่นี่ แล้วเอื้อยใส่คู่อะไรก็คือบ่คือ
อืม
อ่ะหมัน
คือจักใส่อยู่
อ่ะ
เป็นมายามันยังบ่โอ้ย
สิหมันนี่
<laughs> อาย
ส่วนนิ้วชี้นะ
ไม่สิว่า
ไว้ชี้ไว้ชี้ไม่ได้ลอกได้จะใช้ได้อยู่บ่นี่
อะไร อ๋อ แว่นตะกี้วะเงิน
เงิน แบ่งเงินได้แต่บ่ได้นี่มือใหญ่กว่าเอื้อยอีก
ตะกี้ บ่ได้
มันนี่แหวนนี่เพิ่นใช้นิ้วชี้
อืม ชี้วะ
สี่
โอ้ยมือสั่น
<laughs> มือสั่น
<laughs>
อันนี้คืออันนี้ก็ทางเมาทางมีซื้อให้ตั้งแต่ ก็ง่ายว่ามาแต่ไทยเนาะแหวนวงนี้นะ ซื้อมาเพิ่นว่าเป็นของขวัญแต่ของขวัญอีหยังนี่แหละซื้อให้ตั้งแต่เฮินได้
ควันครบหอบบ่
บ่มันหลายคมหอบเหรอเอาไปซื้อให้เต็มบ่ได้นิ้วมือนี่ อยู่โรงพยาบาลทองมีนี่อยู่กันนี่ปีที่5แล้วจ้ะ เพราะว่าอันทำอายุหลานในเฮือนเนาะเพราะว่าหลานในเฮือนก็5 ปี พอดี พระอาจารย์เอ้ยสิได้เมื่อไว้จังใดก็โทรหาเด้อ
บ่กินข้าวกันบ่
เอ้ยกินมากับสะทองมาเลย
อืม
ขึ้นมาแต่วัดได้กินข้าวอยู่เฮือนทาแม่กับสะทองสบายเพิ่น
เลยคือเห็นอันนั้นสะท้องขึ้นบ้านบ่หรือว่าเพิ่นแต่งงาน คือเห็นมี สัตว์เสือนอน
สะทองบ่
เลย
ตอนไหน
เห็นคลิปมันเด้งขึ้นเมื่อวานนี่
คลิปเก่าจ้ะ
คลิปเก่าบ่
โอ้ยสะทองเราได้แต่งงานแล้วสิบ่มาหาเพื่อน เมื่อเด้อจะเราแต่งงานเด้อ <laughs> เอ้ยจัดให้นอดเบียร์เด้อ อันเว้าอยู่ แล้วมีครูอยู่เราไปมู่บุญมานี่เนาะเราไปมู่ให้เราให้ทำบุญเด้เพิ่นอันว่าให้มู่รับเฮ็ดอีหยังก็ในบ้านนะโคแจกเอ้ยกุฏิให้จัว เดี๋ยวเอาเงินไปมู่ทางสบายสะบุญแล้วก็สะทองทางลุงแล้วก็จดว่าสาวทองโสด บ่มีคู่เราอะ <laughs> ทางคนสิอ่านได้ชื่อเลยสาวทองโสด เนาะฉันแหละสาวทองเราก็ยังอยู่ไล่ นับภาษาเจ้าหาชิมันนี่
เลย
สาวทองกับน้ำพิงมือเดียวกันเลย มา ครบรอบจะมาน้องพิง3 ปีสาวทองก็โสด3 ปี
เลย
เป็นอยากคู่เหรอ
บ่
ฮะ
บ่อยากฮู้
คือมือเราอันสละโสดมือเราโสดเนาะมือเราโสดกับมือเดียวเนาะน้องพิงเกิดพอดีเด้
อืม
ถ้าน้องพิง3 ปีแล้วก็3 ปี มือเดียวกันเลย เอื้อยท้องแตกแล้วก็แตก
อืม
<laughs> นี่ก็ FC เพิ่นฮู้แล้วน้องแต่ไว้มือเพราะว่ามือเดียวกันเลยเอื้อยเจ็บท้องทั้งสาวท้องกับ อันครัวดีแล้วก็ เขาบ่เข้าใจกันเนาะได้เพิ่นก็ได้มือนั่นพอดีมือเดียวกัน เอื้อยก็เพิ่นก็พอเพิ่นได้คุยเคลียร์หยังกันแล้วเพิ่นก็ไปหาเอื้อยอยู่ห้องหมอทั้งผัวทั้งเมียได้พอเป็นหมู่กันเด้
ดีแล้ว
แต่ว่าคุมื้อนี่เขาเจ้าก็บ่ได้ให้เครียดกันได้ฮักแพงกันคือเก่า เนาะก็คือว่าอันแหละ มันอดีตมันก็คืออดีต เอาปัจจุบันให้มันดีที่สุดคือเจ้าอันแหละคือไอ้บอกอันแหละ มีไผผู้ดีทอตัวเฮาดอก
เฮายังบ่กล้าเอ้ย
หืม
เฮายังบ่กล้า ย่านคือที่ผ่านมา
โว้ยแม่นสิว่าให้ตัวมีผู้ว่า มันสิได้ว่าว่านั่นบ่ว่าเพื่อนว่าคนเฮาต้องมีอดีต
เลย
บ่มีไผสิบ่มีอดีต แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดปัจจุบันนี้ให้มันดีว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดให้อยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละเนาะ
แม่มันมาส่ง แม่เสี่ยวมาส่ง
เอ มาแล้วผู้
มันไม่เสียมาส่งละ
ไม่เชื่อว่าแล้วนะ
เลย
เออ เอาไปแส่ตีก้นรถ เอาไปแส่ตีก้นรถ เนาะสีทนได้ดีเฮ้ยพี่น้องเลยมาแล้วสีใสใสสะอาด แต่เจอไอ้พิงได้ไอ้พิงก็มาแกล้ง ถามว่าเจ้าคือหยอกน้องหายดอกหยอกซื่อๆแล้ววะ หยอกน้องซื่อแล้ววะน้องหายอากรถแล้ววะ <laughs> ไปสันมีเอ้ยสิกลับก่อนบาดนี้เมื่อไว้แน่เพราะว่าสิ <coughs> เมื่อเอาเครื่องก่อน
เลย
แล้วจังว่ากัน โอ้มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
มาด้วยป้าสิมาป้าเด้อ ป้า
มุม
มุม
มุมเลย
มุมมอมแมมเลยบาดนี้
มามามา
โอ้ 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 สบายดีป้าลุงก่อนสบายดีทุจ้าก่อน
ทุจ้ากันลูก ทุจ้ากัน
โอ้ยทุจ้าก่อนไว้
เมื่อยแฮง
ไปสันกลับดีๆแล้วบาดนี้อ่ะสบายดีเด้
เลย อยู่ดีไม่แห้ง
อเนาะสบายดี
ทุจ้ากันลูกทุจ้าปากกัน
สบายดีก็ได้เฮ้ย
จะได้คิดดิ
ไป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 เลยเด้อเนาะ